พวกคุณงงกันใช่ไหมล่ะ ว่าพวกผมคือใคร งั้นเราไปรู้จักกัน คนเนี่ยชื่อเฟิร์ส เป็นคนนิสัยดีนะ แต่อยู่กลุ่มนี้ได้ไงไม่รู้ ส่วนไอ้หน้าหล่อเนี่ยชื่อทิว หน้าตาก็ดีนะ แต่เจ้าชู้ใช่เล่น ไอ้แว่นเนี่ยชื่อเจ๋ง ดูเหมือนจะเป็นเด็กเรียนนะ แต่ก็ไม่เลย ส่วนคนตรงกลางเนี่ย ผมเอง ชื่อเบส ผมมีเงินมากพอที่จะเปย์เพื่อนๆได้เลยแหละ ผมอะอยากเป็นหัวหน้าห้อง ผมจะทำไงดี
เฮ้ยเธอเราช่วยไหม
ส่วนเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเอง
ศัตรูของผม ไอ้พวกนี้แหละ
เฮ้ยนายเราขอไปหน่อยได้ไหม
นี่แหละศัตรูผม
เฮ้ยครูมาแล้วครูมาแล้ว
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เป็นยังไงบ้างเอ่ยปิดเทอมที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีเนาะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ย ฮะ ไปเที่ยวลำปางอ๋อ เที่ยวบนดอย ครูก็ไปเที่ยวเหมือนกันเนาะฮะ เที่ยวน้ำตกค่ะ ไหนๆวันนี้ก็เปิดเทอมใหม่แล้วคุณครูว่าเราจะเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่เนาะพอดีว่าเทอมใหม่เราก็ต้องเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาในห้องเราบ้างอ่ะไหนลองเสนอชื่อหัวหน้าห้องว่าจะเอาใครบ้างเอ่ย
เบสครับ
เบสอ่ะเบสคนไหนจ้าออกมาเลยจ้า อ่ะไหนนอกจากเบสแล้วมีใครอีกจ้า
ผมเป็นเด็กวุ้นครับ
อ่ะพูดออกมาจ้า ครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปคิดกันมาเนาะว่าระหว่างเบสกับปุ้นเนี่ยจะเอาใครเป็นหัวหน้าห้องนะและอีก2 อาทิตย์เรามาพบกันเนาะเรามาพบกันว่าเราจะเลือกใครเป็นหัวหน้าห้องโอเคนะจ๊ะอ่ะขอบคุณทั้งสองคนมากเลยค่ะ
เฮ้ยพวกมึงกูอยากเป็นหัวหน้าห้องว่ะกูทำไงดีวะ
มึงมีตังค์สิไม่งั้นมึงจะเอาคะแนนเสียงไหนไปสู้
จะดีเหรอวะนี่มันทุจริตนะเว้ย
มันดีมึงรวยซะเปล่า
กูว่าความคิดดีนะ ทำเลยแล้วกัน ทำไมเพื่อนๆต้องทำแบบนี้วะ โอ้ย
เฮ้ยมึงไอ้ช้างมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงกูเป็นอะไรช่วยว่ะ เฮ้ย เรื่องกูนะ เฮ้ยมันเอาจริงเหรอวะ บอส
เฮ้ยจริงเหรอวะ เห็นไอ้เบสแม่งยัดเงินเพื่อนว่ะ
ช่างเขาเถอะเขาทำยังไงเขาก็ได้แบบนั้นแหละ
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันแล้วเนาะครบมาแล้ว2 อาทิตย์ นักเรียนก็ไปคิดมาแล้วว่าจะเอาใครเป็นหัวหน้าห้องอ่ะขอเชิญเบสกับบุญออกมาหน่อยจ้าเอาปรบมือให้เพื่อนลูก เดินมาหน้าห้องเลยจ้า อ่ะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยไปคิดมาว่าจะเลือกเบสหรือบุญนะคะในการที่จะเป็นหัวหน้าห้องของเราอ่ะครูขอเสียงก่อนใครเลือกเบสยกมือขึ้นจ้า อ่ะมี3เสียงนะคะทุกคนอ่ะเอามือลงนะคะลูกอ่ะต่อไปใครเลือกบุญยกมือขึ้นจ้า โอ้โหมติข้างมากดูก็รู้นะคะอ่ะขอบคุณจะเอามือลงก็เป็นมติเสียงข้างมากนะจ๊ะที่ทุกคนในห้องนี้เลือกบุญเป็นหัวหน้าห้องขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าห้องคนใหม่หน่อยจ้า อ่ะ ครูขอถามว่าวันนี้เราได้ตัวแทนหัวหน้าห้องของเราแล้วทำไมถึงเลือกบุญเอ่ย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้ค่ะครู
เที่ยวไปแม่วางไกลเกินเที่ยววะมันไกลเกิน อ่านสือสอบ เออเราสอบกันนี่หว่า เฮ้ยเธอเราช่วยไหม
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเอง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้หัวหน้าห้องของเราแล้วอ่ะปรบมือให้กับหัวหน้าห้องก่อน นะสำหรับภาคต่อไปก็ให้นักเรียนไปเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิวะ มึงรักเงินกูทำไมมึงไม่เลือกกู
เป็นไงล่ะ โดนโกงกลับบ้างอะรู้สึกไง
รู้ว่าโกงมันไม่ดีแล้วจะโกงทำไมล่ะ
เออ
ตัวน้ำหน้าโตแล้วค่ะคิดจะบ้า
เออ
ไปค่ะองค์หนึ่งไปค่ะ sister
อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดี เออ
เป็นไงล่ะ กูบอกมึงแล้ว
กูขออยู่เลยก่อนนะ
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เรื่องวันนั้นกูขอโทษนะ
เออ ไม่เป็นไร คิดได้ก็ดี
มาเดี๋ยวเราช่วย
เออ มาดิ
วัยรุ่นยุคใหม่ต่อต้านทุจริต แล้วคุณล่ะคิดยังไง
กูอยากเป็นหัวหน้าห้องว่ะทำไงดีวะ
อย่าทำสิ
เฮ้ย
ตัดยาง
เดี๋ยวเฮ้ยพวกมึงกูอยากเป็นหัวหน้าห้องว่ะทำไงดีวะ
อย่าทำสิมึงมีเงินสักอย่าง มันจะดี เออ
ผมเป็นแมววุ่นครับ อ่านหนังสือ
หน้านี่เหรอ
เรื่องวันนั้นกูขอโทษนะ
เออ ไม่เป็นไร คิดได้ก็ดี
ไม่เคยวะ